โอ้ย
มาคุณแม่ดูสิแม่ดู
ดูปลายักษ์นู่น ดูปลายักษ์ใหญ่นู่นนะมันมาแล้วนะกินเด็กแล้วนะ
ไหนครับครับ โอ้ปลายักษ์ใหญ่
ปลาที่ปลามุดน้ำ
ไม่มีที่นั่งได้วันนี้ถ้าไม่ต่อแถวนี้
โอ้โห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  โอ้โหมัน กันยมใหญ่มาก โอ้โห ว้าว ปลากระจายหมดเลยอ่ะ
จะไปสลอนสแลนน้ำเขาไรเถอะ ถ่ายน้ำแม่เจ้าของนี่เป็นยังดูนี่
ดูปลาชิปลาครับ
แม่เจ้าของถ่ายอยู่ไสบัดบ่แล่นหาแม่อ๋อ บัดผู้อื่นน่ะนะ
ดูสิ
ถ่ายแล่นอยู่ไสก็แล่นไปหาเขาไกลปานใดก็ได้
โอ้โห เขา
แสดงกล้ามดากเว้ย
เอ้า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 ทำไมเขาลง
โอ้ไม่เห็นฟูจิฟูจิไกลๆลิบลับ
โอ้ยมาแล้วไป ต่อแถวแล้วไป